สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะมาแปลคำบรรยายภาษาอังกฤษในแมตช์ที่ไทยพบกับโปแลนด์ แล้วก็พลิกล็อกเอาชนะเจ้าบ้านไปอย่างสุดมันเลยนะคะแมตช์นี้ ซึ่งไทยก็มีคู่มือในการรับมือกับผู้เล่นตัวสูงแล้วนี่ โปแลนด์เนี่ยมีผู้เล่นตัวสูง 2 เมตรอยู่ถึง 2 คน คนหนึ่งเป็น Best Attacker ใน vnl 2023 ที่เพิ่งผ่านมาเลยนะ ก็คือ stasiak แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็น Best Middle Blocker ใน vnl ที่ผ่านมาเหมือนกัน ไทยสู้ยังไงเราลองไปฟังกันดีกว่าค่ะ เริ่มเกมมาในเซตที่ 1 เราก็สู้ได้ดีมาก แถมในจังหวะนี้เราก็บล็อกโปแลนด์ได้อีกด้วย จากทัดดาวของเรา ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมชาติไทยเปิดตัวมาแรงเลย ตามข้อมูลเนี่ย พวกเขาเป็นทีมที่ตัวเตี้ยกว่ามากเลยนะ แถมโปแลนด์ยังมีตัวตบตัวเก่งด้านขวา ซึ่งคือ stasiak แล้วก็โลเชนสกี้ ซึ่งโลเชนสกี้ก็สูงเมตร84 แล้วนะ stasiak ไม่ต้องพูดถึงนะก็คือ 2 เมตรที่รู้กัน คือมีความสูงมากมายอยู่ด้านขวา ในขณะที่ทีมชาติไทยสูงน้อยกว่ามากเลยนะ และเนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้โปแลนด์มีเกมบล็อกที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นระเบียบกว่า แต่ในต้นเกมเนี่ยทีมชาติไทยก็มาดีมาก บล็อกเมื่อกี้ไม่พอนะ จังหวะถัดมาทีมชาติไทยก็ยังบล็อกตัวตีตัวตึงของเขาได้อีกนะ โดยน้องเพียวอัชราพร และก็ยังมีการตี touch block ที่ดี แต่ยังไม่พอนะ วันนี้จิดาภาก็ร่างทองอยู่เหมือนกันนะ ขุดบอลตบหนักๆขึ้นมาได้ และทำให้บุ๋มบิ๋มได้ตี 3 เมตรลงไปอย่างสวยงามเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า นี่มันเป็นการเล่นที่บ้ามากของทีมชาติไทย ลูกเนี้ยมันยอดเยี่ยมมาก จีดาภาตัวลิเบโรของไทย สามารถขุดบอลหนักๆของ stasiak ได้ เธอเหมือนแบบยืนตำแหน่งรอที่เส้นสนามได้ดี แล้วก็แค่ขุดบอลขึ้นง่ายๆแบบนั้นเลย แล้วก็เหลือจะเชื่อนะเซตที่ 1 ไทยทิ้งห่างไปถึง 6-0 คะแนนเลยทีเดียว ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่บุ๋มบิ๋มรับบอลแรกได้ดี แล้วก็เป็นตัวเขาเองที่กระโดดมาตีลึกลงไปที่ท้ายคอร์ตผู้บรรยายก็พูดว่า นี่เป็นการตบที่ยอดเยี่ยมมาก จุดตบของเธอเนี่ยมันสูงมากเลยนะ และมันเป็นสิ่งที่ทุกทีมพยายามจะทำเมื่อสู้กับโปแลนด์ พวกเขารู้ว่าโปแลนด์มีความสูงแล้วก็มีบล็อกที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นการสู้ก็คือต้องตีในจุดที่สูงที่สุดที่เรากระโดดได้ถึง ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่เราได้เห็นถึงความได้เปรียบของความสูงนะ โปแลนด์ต้องแก้บอลแล้ว แต่ด้วยความสูงก็ทำให้เขาผลักบอลลงไปง่ายๆเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า นี่มันเป็นการยืนหยอดบอลเลยนะ จากโคโนล็อกผู้เล่นโปแลนด์นะ มันไม่ได้สำคัญนะว่าจะทำแต้มยังไง แค่มันเป็นคะแนนก็เพียงพอแล้ว คือจังหวะนี้ก็เห็นชัดเลยนะความได้เปรียบของความสูงเนี่ยแค่ยืดมือขึ้นไปมือก็ข้ามเน็ตแล้วอะในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ทีมชาติไทยตีเด้งบล็อกโปแลนด์ได้คะแนนอีกครั้ง ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า ทีมชาติไทยทำได้ดีมากในหลาย ๆ ครั้งเลยนะ ในการตีเด้งมือออกไป จนถึงตอนนี้มาครึ่งทางของเซตที่ 1 โปแลนด์เพิ่งบล็อกไปได้แค่ 2 แต้มเท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับที่เขาเล่นกับทีมอื่น ๆ แล้วเนี่ยเขาบล็อกได้น้อยที่สุดตั้งแต่เล่นมาเลยนะ นี่คือทีมชาติไทยตีกระเด้งบล็อกได้ดีมากจริง ๆ นะคะ วันนี้เรียกว่าแบบเหมือนญี่ปุ่นมาเองเลยอะและในจังหวะถัดมาทีมชาติไทยก็ตีบอลแก้โดยน้องบีมโค้งลงไปที่หลังคอร์ตอย่างสวยงามเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า เป็นการตีบอลวางผ่านทางด้านขวาได้อย่างยอดเยี่ยมของทีมชาติไทย พวกเขาไม่มีคนที่เป็นตัวตบแบบเปรี้ยงปร้างแบบที่เราเห็นในทีมอื่นๆนะ แต่ว่าพวกเขามีตัวตบที่ฉลาดและหามุมตีในมุมที่มันดูเป็นไปไม่ได้ แต่ตีได้คมกริบผ่านบล็อกลงไปเลย และในเซตนี้ทีมชาติไทยก็ทิ้งห่างโปแลนด์ไปถึง 18-13 คะแนนเลย จนโค้ชโปแลนด์ต้องขอเวลานอกมาเรียกสติลูกทีมเนอะซึ่งเขาก็พูดประมาณว่าเขาไม่รู้ว่าลูกทีมกลัวหรือกังวลอะไรกัน จนถึงตอนนี้ทีมชาติไทยไม่ได้ตี cross หรือตีอะไรแปลกๆเลยนะ ที่ทำให้พวกเขาอะรับไม่ได้เขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็การรับบอลแรกของพวกเขาจนถึงตอนนี้ 90% คือการรับบอลแรกได้ดีแล้ว แปลว่ามันมีปัญหาที่การโจมตี เพราะฉะนั้นเราต้องหาทางแก้ มันไม่ใช่ตีใช้แต่แรงนะ แต่ว่ามันต้องมีทิศทางที่ดี หรือบางครั้งก็ต้องใช้การหยอดผสมไปบ้างทำอะไรให้มันแตกต่างดูบ้าง ซึ่งผู้บรรยายเขาก็บอกว่าสิ่งที่โค้ชลาวาลินีพูดกับลูกทีมเนี่ยหลักๆมันเหมือนเป็นทางด้านจิตใจเนอะมันเป็นสิ่งที่พวกเรารู้กันอยู่แหละชอบพูดกันว่า 50% อ่ะมันเกี่ยวกับทางจิตใจ แล้วก็ 50% อ่ะมันเกี่ยวกับมันสมอง คุณสามารถมี skill ทุกอย่างบนโลกนี้ได้เลยนะ แต่ว่าวอลเลย์บอลมันเป็นเกมที่เหมือนต้องต่อสู้กับจิตใจของตัวเองเหมือนกันนะ นี่แอดก็เลยนึกถึงสิ่งที่โค้ชด่วนชอบพูดเลยนะว่าให้แบบมั่นใจ ซึ่งมันก็มีส่วนสำคัญในเกมจริงๆนั่นแหละ แล้วเขาก็พูดต่อว่าตอนนี้ทีมชาติไทยหาโมเมนตัมของตัวเองเจอแล้ว และถ้าทีมไหนก็ตามสามารถรักษาโมเมนตัมแบบนี้ไว้ได้เนี่ย ก็คือรักษาสภาพจิตใจที่มันรู้สึกว่าเราเหนือกว่าแบบนี้ไว้ได้เนี่ยเขาเรียกว่ามันอันตรายถึงตายได้เลยนะสำหรับทีมตรงข้าม ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกแรลลี่ที่สุดมันจริงๆ ที่ทีมชาติไทยรับแล้วรับอีก โปแลนด์ตบยังไงก็ไม่ตายนะคะลอยมาตบ 3 เมตรก็รับได้ ตบหน้าเน็ตก็ช่วยกันรองบอลได้อีก เขาพยายามตบแล้วตบอีกลอยกันไปขุดกันขึ้นมาได้ ตบไปท้ายคอร์ตก็ยังงัดขึ้นมาได้ และสุดท้ายทีมชาติไทยได้บุกบ้างแล้วก็ตีเด้งบล็อกออกไปเป็นคะแนนของเรานะคะ ผู้บรรยายก็พูดว่านี่มันแรลลี่อะไรเนี่ยพระเจ้า ทีมชาติไทย พวกคุณสามารถทำอะไรกับเขาก็ได้นะ แต่ยังไงพวกเขาก็ไม่มีทางที่จะหยุดแบบว้าวุ่นรับบอลขึ้นมารับแล้วรับอีกนะ แล้วภาพช้านี่ก็เป็นการพุ่งรับบอลที่เหลือเชื่อมาก และสุดท้ายก็เด้งบล็อกของโปแลนด์ออกไปเป็นคะแนนของทีมชาติไทย และสุดท้ายทีมชาติไทยก็ปิดเซตแรกได้ด้วยคะแนน 25-18 คะแนน และในสถิติหลังเซตผู้บรรยายเขาก็พูดว่า ดูการโจมตีของทีมชาติไทยนั่นสิ 16 ครั้งต่อ 9 ครั้งของโปแลนด์เท่านั้นเอง เรามักจะชอบพูดถึงทฤษฎีหนึ่งนะกับทีมที่เล่นแบบไม่มีอะไรจะเสีย ก็คือทีมชาติไทยตอนนี้พวกเขาน่าจะไม่ได้เป็น 2 ทีมที่จะเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมแล้ว แต่ว่าบางครั้งอ่ะการที่เป็นแบบนี้มันทำให้พวกเขามีอิสระในการเล่นเกมของพวกเขาเอง พวกเขาสามารถออกมาแล้วก็เล่นอะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการ แล้วก็สนุกไปกับมัน แต่ว่าโปแลนด์คงจะไม่สนุกด้วยนี่สิ และเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยทำกับโปแลนด์แบบนั้นในเซตที่ 1 เลย และเริ่มต้นมาในเซตที่ 2 นะคะ โปแลนด์ก็กลับมาแก้เกมได้ดีขึ้น และจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ตัวตีของเขาผลักบอลเด้งมือบล็อกของเราบ้างนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า stasiak ทำให้ทีมชาติไทยได้ลองลิ้มรสการถูกเด้งบล็อกบ้างและเธอก็ปัดมือให้โดนบล็อกของอัชราพรเด้งออกไป และในเซตนี้โปแลนด์ก็ทำเกมเสิร์ฟได้ดีมากๆ ซึ่งตัดเกมรุกเราได้เยอะเลย ทั้งรับหลุดแล้วก็รับไม่เข้าตำแหน่งทำให้โปแลนด์มีโอกาสทำเกมรุกกลับมาเป็นคะแนนได้ ซึ่งในเซต 2 เรียกว่าหนังคนละม้วนกับเซตแรกเลยนะ ทีมชาติไทยถูกทิ้งห่างไปถึง 10-3 แล้วก็เลยไปยันถึง 16-4 แต้มเลยทีเดียว จนโค้ชด่วนพยายามที่จะขอเวลานอกแล้วก็บิวลูกทีมนะคะ สิ่งที่โค้ชพูดก็ค่อนข้างตรงเนอะโค้ชบอกว่าเขาเล่นเหมือนเดิมเลยนะ แต่ทำไมเซตที่แล้วเราทำได้เซตนี้เราทำไม่ได้นะ ก็อย่างที่ผู้บรรยายอังกฤษพูดเลยนะ มันเป็นเกมที่ต้องต่อสู้ทางด้านจิตใจจริงๆอะและในจังหวะที่ภาพตัดไปที่โปแลนด์นะ ที่เขากำลังแก้เกมกันอยู่ ผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่าจับใจความได้นิดนึงตอนท้ายประโยคนะเหมือนโค้ชของโปแลนด์กำลังจะบอกว่าให้เล่นสั้นตีไปตรงอัชราพรหนึ่งในผู้เล่นที่ทำคะแนนได้สูงของทีมชาติไทยเนาะและในจังหวะถัดมาเราก็เห็นว่าโปแลนด์เขาก็เล่นตามที่โค้ชบอกนะตีเล่นสั้นไปที่อัชราพรยืนแล้วก็ทำแต้มเป็นคะแนนลงไป จากนั้นทีมชาติไทยก็เลยรู้ตัวเหมือนกันนะ เปลี่ยนตัวเอาศศิภาพรมาแทนอัชราพรแต่ว่าก็ยังรับมือกับลูกตีหนักๆไม่ไหวนะคะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดถึงทีมชาติไทยว่าในเซตที่2เนี่ยทุกอย่างดูต่างไปเลยนะ ตอนนี้สิ่งที่ทีมชาติไทยต้องทำก็คือพยายามหาโมเมนตัมที่จะกลับมาได้ในเซตที่ 3 นะ คือประมาณว่าเซตที่ 2 ไม่ต้องหวังแล้วล่ะ เพราะว่าเราถูกทิ้งห่างมากไปถึง 24-7 คะแนน และเขาก็พูดต่อว่าหลังจากที่ทีมชาติไทยได้เซตที่ 1 ทุกอย่างก็เหมือนกลับกลายเป็นเข้าทางโปแลนด์ไปซะหมดเลย และสุดท้ายโปแลนด์ก็ปิดเซตนี้ไปได้ด้วยคะแนน 25-7 คะแนนเลยทีเดียว ซึ่งในสถิติหลังเกมที่ขึ้นมานะคะ เขาก็บอกว่าโปแลนด์ทำคะแนนการโจมตีได้เท่าหนึ่งของทีมชาติไทยเลยนะ ก็คือ 12 ครั้งต่อ 6 ครั้งที่ทีมชาติไทยทำได้ ในขณะที่การเสิร์ฟโปแลนด์ก็ทำได้ดีเช่นกันทำได้ 3 ครั้ง ในขณะที่ทีมชาติไทยนะ มี error ไปถึง 7 ครั้งแล้วโปแลนด์ error ไปแค่ครั้งเดียวเอง โปแลนด์กลับมาคืนฟอร์มเล่นเป็นตัวของตัวเอง มีการโจมตีที่หนักหน่วง และคอยตีเข้าหามุมหาเส้นแบบที่พวกเขาถนัดเลย และเขาก็บอกว่าทีมชาติไทยทำได้ดีมากเลยนะ ในเซตที่ 1 ในการใช้บล็อกเป็นข้อได้เปรียบของพวกเขาก็คือการตีเด้งบล็อกทั้งหลายเนอะพวกเขารู้ว่าบล็อกมันจะต้องมาอยู่ตรงนั้นแหละโปแลนด์ต้องมีบล็อกใหญ่ แต่ว่าเขาก็ยังหามุมแล้วก็ตีเด้งบล็อกได้ด้วยการตีบอลที่สูง ซึ่งโปแลนด์อ่ะไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงนะในเซตแรก แต่ว่าพวกเขาก็กลับมาได้ด้วยการเสิร์ฟที่ดุดัน ซึ่งมันกลายเป็นการกดดันทำให้ไทยมีปัญหาในการรับเสิร์ฟอย่างที่เห็นเลย และเริ่มมาในเซตที่ 3 นะคะ ทีมชาติไทยก็เริ่มกลับมาใช้บอลสูตรที่เราถนัดได้เหมือนเดิม จังหวะนี้โปแลนด์ก็งงบล็อกไปหมดเลย ที่เราเล่นลูกสูตรทัดดาวโดดหลอกปล่อยให้อัชราพรยืนโล่งๆตบบอลลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการตบที่สวยงามจากทีมชาติไทย แค่จังหวะเนี้ยทีมชาติไทยก็ดูดีกว่าในเซตที่ 2 แล้วนะ โปแลนด์เหมือนจะไปคลิกปุ่มสวิตช์อะไรที่ทำให้ทีมชาติไทยกลับมาได้ แล้วเป็นการเริ่มต้นได้ดีในเซตนี้เลย ลูกนี้เป็นลูกเปิดที่ดีในการทำแต้มต่อๆไป และในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ทีมชาติไทยมีเกมรับที่เหนียวแน่นมาก เขาตบหนักๆ เรารับได้ บอลเร็วเราก็ลองได้ และสุดท้ายก็เป็นอัชราพรที่ตีเด้งบล็อกออกไปอีกครั้งหนึ่ง ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าโปแลนด์ถึงกับว้าวุ่นเลยนะเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยวิ่งวุ่นรับบอลกันเลย เป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆ จากทีมชาติไทย ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ทีมชาติไทยยกบอลสูงไปให้วิภาวีตีทะลุบล็อกลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมชาติไทยโจมตีทะลุบล็อกได้อีกครั้ง นี่มันเหลือเชื่อจริงๆนะ thailand พวกเขาแก้สมการแล้วก็รู้วิธีที่จะใช้บล็อกตียังไงได้หมดแล้ว คุณจะเห็นว่าทุกครั้งที่เขาตีบอลให้เด้งบล็อกเนี่ยเขาจะตีไปที่ฝ่ามือของผู้เล่น เขาไม่ได้ตีแค่ต่ำๆให้ผ่านเน็ตนะ แต่ทุกครั้งที่เขาตีเนี่ยมันมีจุดมุ่งหมาย ก็คือตีให้เข้าฝ่ามือเนี่ยแหละ ซึ่งมันทำให้ยากมากเลยสำหรับโปแลนด์ในการตั้งรับ และในลูกถัดมาเราก็เสิร์ฟ ace ได้อีกจากหัตถยานะคะ ซึ่งลูกนี้ทำให้ร้อนถึงโค้ชโปแลนด์ เพราะว่าไทยนำไปถึง 9-4 คะแนน เขาต้องขอเวลานอกเลย ซึ่งโค้ชก็หงุดหงิดเลยนะ แล้วก็พูดกับลูกทีมว่าเราจะรอไปเล่นเซตหน้าเลยไหม หรือว่าจะเรียนรู้สักทีว่าจะเล่นยังไง ดุเลยนะ เวลาคู่ต่อสู้ทำคะแนนนำไป 1 แต้มหรือ 2 แต้มเนี่ย มันไม่ได้เป็นโศกนาฏกรรมขนาดนั้น ก็คือโค้ชเขาคงเห็นนะว่าลูกทีมนี่ดูใจเสียมากเลยพอโดนทีมชาติไทยนำหน้าออกไปหมดเลยนะ เขาก็เลยพูดแบบนี้นะ แล้วเขาก็บอกว่าเวลาบล็อกอ่ะให้กดมือต่ำไม่งั้นเขาก็เด้งบล็อกเราออกไป เวลาเขาจะตีเด้งมือเราก็ให้กดมือนะ แบบเนี้ยก็จะผ่านไม่ได้แล้ว และถ้าในจังหวะที่ทีมเราได้โจมตีเมื่อไหร่อ่ะอย่าไปกังวลกับบล็อกหรือการป้องกันของพวกเขา ก็คืออารมณ์ว่าให้ใส่เต็มไปเลย ใส่แรงๆไปเลยว่าอย่างนั้นเนาะในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่เราเล่นบอลเร็ว แล้วก็ได้คะแนนจากทัดดาวลงไปอย่างสวยงาม ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการตีบอลที่ยอดเยี่ยมจากตรงกลาง เล่นได้มีประสิทธิภาพมาก แล้วก็เป็นการตีที่เปิดโล่งเลย ตัวบล็อกมาไม่ทันเลยนะ จากภาพช้าคุณจะเห็นได้ว่า เธอตีไประหว่างบล็อก2คน แล้วก็ตีลงไปตรงที่ไม่มีผู้เล่นอยู่ตรงนั้นเลย ในเซตนี้ไทยก็เล่นสั้นสลับยาวจนโปแลนด์ตามไม่ทันเลยนะ จังหวะนี้ก็เป็นลูกที่เราโยนไปที่หัวเสาแล้ววิภาวีก็กดบอลลงไปได้อีกครั้งหนึ่ง ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทางหัวเสาด้านซ้ายของทีมชาติไทยเนี่ยเล่นได้อย่างรวดเร็วมาก พวกเขามีผู้เล่นโดดมาจากไหนไม่รู้ตลอดเวลาเลย ลูกนี้ความเร็ว 87 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ วิภาวีตีทะลุบล็อกลงไปได้ และมันทำให้โปแลนด์ต้องขอเวลานอกอีกครั้ง เพราะทีมชาติไทยนำไปที่ 22-18 คะแนนแล้ว จังหวะนี้โค้ชโปแลนด์ก็มาอีกหงุดหงิดอีกนะ ครั้งนี้เข้าใจได้นะ เพราะเขาบอกว่าฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เสิร์ฟไปที่ number 18 ตอนนี้ทำไมเราเสิร์ฟไปที่เบอร์1ล่ะเนี่ยฮะเบอร์1คือตัวรับบอลดีที่สุดของพวกเขาในตอนนี้เลยนะ จากที่แอดดูก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเขาเสิร์ฟจี้วิภาวีกันใหญ่เลยอะทั้งที่ก่อนหน้านี้อัชราพรเป็นคนทำแต้มรัวๆเลยอ่ะแล้วโค้ชเขาก็พูดต่อว่าเราต้องตีบอลสูงต้องทำให้ใครสักคนในทีมนั้นน่ะหลุดออกไปบ้าง เพราะว่าพวกเขาอะขุดบอลได้ทุกลูกเลย ขุดบอลตลอดเลย ถ้าพวกเขารับบอลได้เมื่อไหร่ แปลว่าลูกตบของเราอะรุนแรงไม่เพียงพอ และให้เราเล่นบอลใกล้ตาข่าย เพราะว่าเราจะเลือกเล่นได้ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เขาพูดอยู่ตลอดเลย เขาว่าอย่างนั้นเนาะ ซึ่งพอกลับลงมาเรามาดูกัน เขาก็อ้าวเสิร์ฟจี้ไปที่อัชราพรแล้วตอนนี้ แล้วมันก็เป็นผลนะ เพราะว่าเราตีติดบล็อกแล้วทำให้เขาได้โจมตีกลับมาเป็นคะแนนไป แต่สุดท้ายทีมชาติไทยก็ตีเปลี่ยนได้อีกครั้งจากวิภาวีและปิดเซตนี้ไปได้ด้วยคะแนน 25-22 คะแนน ไทยขึ้นนำ2-1 เซต ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดถึงเซตที่ 3 ว่า ดูผู้เล่นไทยที่โดดขึ้นจากตรงนั้นตรงนี้สิ มันทำให้ยากมากเลยสำหรับโปแลนด์ที่จะป้องกันทีมนี้ เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปยืนบล็อกตรงไหน ผู้เล่นเกมรับก็ไม่รู้ว่าจะยืนตำแหน่งไหนเหมือนกัน การชนะของทีมชาติไทยในเซตนี้ไม่ได้ทำให้แค่โปแลนด์หงุดหงิดนะ แต่ว่ามันสะเทือนไปถึงอันดับ ranking ของ pool นี้เลย ฉันว่าทีมอเมริกากับอิตาลีคงจะชอบใจนะที่ได้เห็นโปแลนด์ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ และเริ่มมาในเซตที่ 4 นะคะ จังหวะนี้ก็เป็นลูกที่ทีมชาติไทยเล่นบอลเร็ว แต่ว่าโดนแค่ปลายนิ้ว แต่ก็ยังทำคะแนนลงไปได้ ผู้เล่นโปแลนด์ก็ดูน่าเสียพอสมควรเลยนะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าผู้เล่นโปแลนด์จะต้องเชิดหน้าฮึดกลับขึ้นมาให้ได้ การที่ทีมชาติไทยได้แต้มแบบนี้มันดูเหมือนว่าทำให้ทีมโปแลนด์เนี่ยรวนกันไปหมดเลย และไม่สามารถเล่นเกมที่พวกเขาต้องการได้ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่โปแลนด์ตบบอลเร็วใส่เราไม่ตายแล้วเราได้บุกกลับวิภาวีตีป้ายๆเป็นคะแนนลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า เป็นการรองบอลที่ยอดเยี่ยมจากจิดาภาทางด้านหลังคอร์ตแล้วก็เป็นวิภาวีที่ตีบอลลงไปลูคาสิกผู้เล่นของโปแลนด์ไม่สามารถรับมือกับลูกตีนี้ได้ แล้วเราก็เห็นได้ชัดเลยว่าหน้าเธอดูหงุดหงิดพอสมควรเลยนะ คือโปแลนด์จะตีบอลแรงแค่ไหนก็ได้ แต่ทีมชาติไทยก็จะรอรับบอลกลับขึ้นมาทุกครั้งไป ในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่จิดาภารับลูกตบหนักๆได้อีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้แอดชอบส่วนตัวขอเก็บไว้เลยนะ เห็นว่าน้องโดนบ่นจากแฟนวอลเล่หลายๆคนนะ แต่ว่าวันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างเต็มที่เลย แต่จังหวะนี้ก็น่าเสียดายว่าเราฟรีบอลไปให้โปแลนด์แล้วเขาก็ตบเป็นคะแนนลงไป ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่เรายกบอลสูงไปให้น้องเพียวอัชราพร แต่คราวนี้เราตีไม่ผ่านบล็อกนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าอัชราพรโดนบล็อกแล้วก็เป็นบล็อกที่ใหญ่ซะด้วยสองผู้เล่นของโปแลนด์เหมือนสร้างกำแพงขึ้นมาปิดทางด้านซ้ายเลย ซึ่งเราได้เห็นจากสถิติอยู่แล้วนะว่าทีมชาติไทยชอบตีบอลจากด้านซ้ายมากขนาดไหน โปแลนด์ก็รู้สถิตินี้ดี เขาก็เลยจับบล็อกทางด้านซ้ายได้แล้ว แต่ในจังหวะต่อมาเมื่อทำคะแนนจากหัวเสาไม่ได้ น้องเพียวก็วิ่งเข้ามาตีด้านในแล้วก็ทำคะแนนลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการโจมตีที่เหลือเชื่อจากทีมชาติไทย แล้วก็อีกครั้งมันคือเกมรุกที่เจ๋งมากเลยของทีมชาติไทยนะ แล้วพวกเขาก็ทำได้ดีมากเลย โดยอัชราพรวิ่งสลับกับตัวบอลกลางแล้วก็ตีฉีกลงไป เป็นการโจมตีที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะ แล้วก็มันสนุกมากเลยนะที่ได้ดูการเล่นแบบนี้
แต่ว่าโปแลนด์ก็ไม่สนุกด้วยเหมือนเดิมนะ
และในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่โค้ชได้เปลี่ยนนุสลาลงไป แล้วลูกนี้ปียนุชรับบอลล้น นุสลาแก้บอลหน้าเน็ต และไปตกฝั่งโปแลนด์เป็นคะแนนของเรา ผู้บรรยายเขาก็ชมเลยเขาบอกว่าเป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมที่ทำให้บอลไปตกฝั่งโปแลนด์ได้ เป็นการเล่นที่น่าประทับใจมากจากนุสรา และเธอเป็นคนที่เตี้ยที่สุดตรงตำแหน่งที่เล่นบอลหน้าเน็ตตรงนั้นเลยนะ ก็สองคนฝั่งโปแลนด์ตรงนั้นนะคะ ก็มีความสูง 1.9 แล้วก็ 1.8 เมตรเลยนะ ในขณะที่นุสราเนี่ยสูงแค่ 1.69 เอง ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าการเล่นบอลหน้าเน็ตเนี่ยบ่อยครั้งมันไม่ได้เกี่ยวกับความสูงนะ แต่มันเกี่ยวกับจังหวะในการขึ้นด้วยนะ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่โปแลนด์ได้บุก แต่ว่าวิภาวีก็บล็อกได้เต็มๆมือเลย จังหวะนี้ผู้บรรยายถึงกับอึ้งเลยนะ เขาบอกว่าบล็อกใหญ่จากวิภาวี คุณล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย เธอวิ่งมาอย่างกับวางแผนเอาไว้เลย แล้ว timing ในการกระโดดก็โป๊ะเชะ จังหวะถูกต้องเลย แล้วดูที่จังหวะ replay นะ ดูตาของเธอสิ จ้องตามบอลอย่างมุ่งมั่นเลย และการดวลของวิภาวีกับ stasiak ครั้งนี้ก็เป็นคะแนนของทีมชาติไทยไป ซึ่งจังหวะนี้ทีมชาติไทยก็ตามโปแลนด์อยู่ 17 ต่อ 18 คะแนนนะคะ ในเซตนี้ก็คือคะแนนสูสีคู่คี่กันมากเบียดกันไปมาเลย และช่วงท้ายเซตโปแลนด์ก็เสิร์ฟได้ดีมีทั้งเสิร์ฟ ace แล้วก็เสิร์ฟตัดเกมรุกของเราบล็อกเราได้หลายต่อหลายครั้งเลยในเซตนี้จนทำให้โปแลนด์ปิดเซตนี้ไปด้วยคะแนน 25 ต่อ 23 คะแนน เฉียดฉิวไปนิดเดียวเองเท่านั้น ซึ่งในสถิติผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมชาติไทยอ่ะโจมตีได้มากกว่าโปแลนด์นะคือ 16 ต่อ 13 คะแนน แต่ว่าดูที่การบล็อกแล้วก็การเสิร์ฟสิ โปแลนด์บล็อกเหนือกว่ามากถึง 6 ครั้ง ทีมชาติไทยได้ครั้งเดียวนะ แล้วก็ในเซตนี้โปแลนด์ทำได้ถึง 2 ace แต่โปแลนด์ก็มี error มากกว่าทีมชาติไทยนิดหนึ่งนะ และจากเซตนี้ก็ทำให้เราต้องไปลุ้นกันในเซตตัดสินเซตที่ 5 นะคะ เปิดหัวมาทีมชาติไทยก็ทำได้ไม่ค่อยดีนะ เราพยายามจะเล่นบอลเร็ว แต่ว่าก็มีข้อผิดพลาดกันเองนะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า เป็นจังหวะผิดพลาดของทีมชาติไทย เนี่ยมันคือความเสี่ยงในการเล่นเกมรุกยากๆนะ บางครั้งมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่พรพันธ์ได้แก้ตัวเซตบอลเร็วให้ทัดดาวตบลงไปได้ครั้งนี้อย่างสวยงาม ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า นั่นเป็นการเซตบอลเร็วที่เร็วมากนะ พรพันธ์คุณล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย เธอโดดเซตถอยหลัง แต่ดันบอลให้มันพุ่งไปที่ตัวบอลเร็ว แล้วทัดดาวก็เป็นคนปิด job ตีลงไป ลูกนี้จากที่แอดดูนะก็คือพรพันธ์พยายามดันบอลไปให้เร็วที่สุด เธอเลยเหมือนใช้วิธีแบบกระแทกตัวถอยหลังไปด้วยนะ คือเป็นการเซตที่สุดยอดจริงๆ ในเซตตัดสินเซตที่ 5 เนี่ย คะแนนก็สูสีกันมากเลยนะ คือแบบ 10 10 11 11 12 12 แบบนั้นเลยนะ ซึ่งมันก็กดดันมากเลยนะ ทั้งคนดูรวมไปถึงนักกีฬาด้วย ในแต้มนี้ก็เป็นจังหวะที่ทีมชาติไทยเนี่ยเล่นบอลสูตรอีกครั้ง แล้วก็วิภาวีตีบอลแทรกลงไปได้อย่างสวยงามเลย พอตีได้ลองดูหน้านักกีฬานะ ตอนนี้แทบจะยิ้มไม่ออกแล้วคือโฟกัสกันสุดๆเลยอะเพราะความกดดันนะ เห็นแล้วรู้เลยนะว่าน้องๆตั้งใจกันขนาดไหน ในจังหวะนี้นะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่ามันเป็นการเล่นที่ work สำหรับทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง การเล่นตีบอลแทรกแบบนี้พวกเขาใช้ตอนเป็น free ball แล้วก็เรียกว่ามันทำคะแนนได้แบบ 99% เลยนะ ถึงแม้ว่าจะมีสเตนซิลซึ่งเป็นลิเบโรตัวเก่งของเขานะ ยืนอยู่ด้านหลังแต่ก็ยังรับไม่ได้นะ ลูกนี้ความเร็ว 84 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และส่งผลให้โปแลนด์ต้องขอเวลานอกเลย เพราะตอนนี้ทีมชาติไทยขึ้นนำไปแล้วที่ 13-12 คะแนนในเซตที่ และเมื่อกลับลงมาเล่นเป็นจังหวะที่โปแลนด์ได้บุก แต่ทีมชาติไทยก็บล็อกได้จากหัตถยา ผู้บรรยายเขาก็ตื่นเต้นเลย เขาก็บอกว่าเป็นบล็อกใหญ่จากทีมชาติไทย มันต้องจังหวะนี้แหละ เป็นบล็อกใหญ่ที่สุดของหัตถยาเลยนะ เธอจะจำลูกนี้ไปอีกนานแสนนาน แล้วเรียกว่าคุยได้ยันลูกบวชอย่างนั้นเลยทีเดียว และลูกนี้เองก็ส่งผลให้ทีมชาติไทยขึ้น match point เลยนะ และในลูกสุดท้ายก็เป็นจังหวะที่โปแลนด์ได้บุก แต่ตัวตีของเขาตีบอลหลุดออกไปเองทำให้ทีมชาติไทยชนะไปด้วยคะแนน 15-12 คะแนน เป็นชัยชนะนัดแรกของทีมชาติไทย ผู้บรรยายเขาก็ตื่นเต้นไปด้วยแล้วก็พูดว่าเป็นคะแนนใหญ่ของพวกเขาเลย พระเจ้า เป็นการชนะที่ทำให้ใครหลายคนต้องหงุดหงิดเลย พวกเขาชนะทีมเจ้าบ้านได้ 3-2 เซตทำให้กองเชียร์เจ้าบ้านที่แอตลาสอารีนาเงียบไปเลยนะตอนนี้ ทีมชาติไทยกับชัยชนะครั้งแรก เป็นการจบเกมได้อย่างเหลือเชื่ออะไรแบบนี้ และจบไปด้วยรอยยิ้มของทีมชาติไทย พร้อมกับความเศร้าสร้อยของทีมชาติโปแลนด์ ก็เชื่อว่ามีหลายคนน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวแมตช์นี้สำหรับแอดนะส่วนตัวแล้วก็คือดีใจนะได้เห็นพัฒนาการของน้องดีขึ้นเรื่อยๆทุกแมตช์เลย แล้วในแมตช์นี้ก็เห็นได้ชัดว่าน้องๆมีการรับมือกับความกดดันได้ดี แล้วก็มีคู่มือในการต่อสู้กับทีมสูงใหญ่แล้วนี่ ก็หวังว่าน้องๆจะรักษาสิ่งนี้เอาไว้ได้ แล้วก็ทำให้มันดีต่อขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อเป้าหมาย olympics ของเราอาจจะไม่ใช่ปีนี้ แต่ก็เป็นปีต่อๆไปเนาะค่ะนี่ก็เป็นการแปลคำบรรยายส่วนหนึ่งในแมตช์นี้ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝาก Facebook Sport Thailand เอาไว้พูดคุยกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนไว้พบกันแมตช์หน้า สวัสดีค่ะ